ครับผม TC Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่หน้าบ้านของลุง โอ้ มีรถสวยนะครับ โอ้ รถชอปเปอร์
อยากฟังลำโพงไหมถ้าฟังลำโพงแล้วก็ stop อันนี้ไปก่อน ไม่อยากฟังหรอก
นี่คือรถชอปเปอร์
จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงไงเราไม่เคยเห็น
โอ้โห ชอปเปอร์เลยนะเนี่ย
เราไม่เคยได้ยินอ่ะ
น่าจะเพราะ
บิ๊กไบค์
เขาไม่ได้เรียกว่าบิ๊กไบค์
ชอปเปอร์
เออชอปเปอร์
ฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์ดิวิชั่น
ฮาร์เลย์ โอ้คันเป็นล้านเลยนะเนี่ย เป็นล้านเลยแหละ โอ้โหมีเยอะ
ก็ไม่น่าจะเบาๆนะคะ น่าจะเยอะเหมือนกัน
1.6 ล้าน GCC ครับ
พี่ลองเปิดให้ดูก่อน
GCC ครับเนี่ยคันนี้
ต้องไปก่อนนะเขาจะลอง
เพลงนะ
ผมไม่กลัวเพลงเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคะ
ทดสอบ
พี่เอาเพลงอะไรพี่เอาเพลงอะไร
เอาเพลงลุงพล
เอาลายพินก็ได้เอาลายพิน
อะไรพินก็ได้
จะได้เปิดเลย
จะได้เปิด
ลายพินพิมพ์ว่าลายพินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ลายพิน
ลายพินมันไม่ติดลิขสิทธิ์
ทีนี้เจ้าของจะ
ขนาดไหน
เปิด เพลงให้เราฟังครับ
บางรุ่นมันมีแอร์ใช่ไหมครับ
เอารุ่นนี้ไม่มี
เอาเสียงพินก็ได้มันต้องเพลงนะ
มันมีรุ่นครับ
อ๋อมีรุ่นนี้
อะไรวะลืมแล้ว1.6 ล้าน
อันนี้ไปเที่ยวเกาะช้างมาแล้วนะครับเนี่ย
1.6 ล้าน
ติดสติกเกอร์เกาะช้างเลย
1.59 ล้าน
ได้นะ
ได้
ได้นะเพลงนี้
ให้เขามาเปิดนะพี่ เปิดแล้วคนสิเต้นนะ
แล้วปิดเสียงไหม
เต้นยายมันเต้นอะไรนี่ยายยายยาย
เอาเริ่มยึดแล้วเริ่มยึดแล้ว
เสียงมันนุ่มมาก
พี่ดังระเบิด
โอ้ยเอาแล้วลุงจิ้มเฮ้ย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 
เกิดอาการแล้วค่ะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ
เอาแล้วเริ่มแล้วครับยูทูบเบอร์เรา เจอเสียงดนตรีร้องเต้นเลยครับ
เพลงไม่ได้
ยายนะมายายนะมา
ใกล้ๆดีกว่า
แจ๋วมากเลยนะ
เสียงแจ๋วเสียงแจ๋ว
เอายายท้าถอยหลังมาเนี่ย
เอวดีฮะม่วนๆนะ อากาศไม่ร้อน
เดี๋ยวน้องมาต่อยจะเต้นนะทีนี้น้องมาต่อยขับโทรศัพท์แล้ว
เอาแล้วยายอันนี้
ยังค้างตั้งแต่งานแต่งนะ
ไม่ได้เว้านะ อันนี้มันเสียงระบอก เสียงดังเสียงดังระบอก มีดังกว่านี้อีก
ต้องถ่ายที่กล่องนะ
ไม่ท่านประธานหันหน้ามาทางนี้ อย่าหันตูดดิ เออ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหท่านประธานของเราสุดเจ๋งมากเลย
เอาเขาบอกให้ประธานประธานก็เลยจัดให้ครับ
อ้าวนี่นะคะน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
กลับมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ
ม่วนเสื้อนโฮเซล
อยู่แถวๆมาจากขอนแก่นด้วย นะคะ4 วันแล้วนะคะ
สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดาม มาดาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยกขาหน่อยมาดามยกขาหน่อย
เฮ้ย
ยกถอยหลังมาดามถอยหลัง
เจอเสียงเพลงไม่ได้ฮะ YouTube เรา
ถอยหลังหน่อย
เอวเป็นเอวฮะ สุดยอดเลยฮะเสียง
ม่วนแม่
ลูกก็ซื้อรถแบบนี้มันต้องเอาแบบนั้น
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
โอ้ชักไปนอก
เอ้
รถแม่เลย
เดี๋ยวตั้งไปคนเลย
เรามาดูตอนรถจะไปนะครับผม เสียงจะเพาะขนาดไหนครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ 1.6 ล้านนะย่าหนิงคันนี้
ล้านหก โอ้ล้านหก ล้านหกโอ้ย ล้านหกเราขายมรดก หมดเราขายมรดกหมดหมดบ้านก็ยังไม่ได้ล้านหกเลย
ฮะ
<laughs> โอ้ย โหดเนาะ โอ้
ได้หรือเปล่า
ยเนาะ เนาะพ่อครูเนาะ ล้านหกขายมรดกทั้งบ้านก็ไม่พอ
ฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ
ฮะ
ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์
ฮาเล่โว้ย
ฮาร์เลย์
ฮาเล่ต่อให้ฮาเล่เถอะพี่ไม่มีปัญญาซื้อ
ค่ะป้าขวัญค่ะสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีคุณป้าขวัญตา
นะฮะ ติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้ไม่ติดเหลืองนะ
นะ ไม่ติดไม่ติดครับเปิด จังหวะพิน
1.6 ล้าน FC นะครับ1.6 ล้านนะฮะ ตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่ได้เลย FC
<laughs>
นะคะ
นะฮะ
โอ้ย
โอ้แมงตะปูครับแมงตะปู
ป้ายันหนิงตั้งกล้องไว้ป้า
สุดยอดเลยนะฮะ
หลายอันทั้งด้วย
จะเต้นนะฮะ
เอาเลยเอาเลย
มอไซค์1.6 ล้านนะครับ ยี่ห้ออะไรนะ
ฮาร์เลย์
ขอบคุณมากนะคะ เย็บแค่นี้แหละ รถเด้อรถเด้อ โอ้ยเอากลางรถเลย
ดูไปเรื่อยๆนะ FC กล้องอาจจะสายนิดนึงนะฮะ1.6 ล้านนะครับสนุกกันนะ อย่าที่นี่ สนุกกับคณะฮาร์เลย์นะครับ1.6 ล้านนะ FC
ไลค์ให้ย่าหนิงดูเพลินอย่าลืมกดไลค์นะคะ
ยอดเลยนะ FC
ดูเพลินอย่าลืมกดไลค์นะคะกดไลค์ด้วยนะค
รถ มานะ
รถมาครับรถมาระวังรถเด้อรถ
ะ
ระวังนะ
มาแล้ว
แต่อย่าลืมนะ FC
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
Channel นะครับผมฝากด้วยเด้อนะ FC ตังเผื่อจะได้รถ1.6 ล้าน
ค่ะ ย่าหนิง
1.6 ล้านกับเขาบ้าง
หน้าไปโดนอะไรมาจูบมาโอ้ยย่าหนิงว่าจะทำ TikTok กับป้าแตนก็เลยแต่งหน้าทำหน้า ค่ะ สวยทุกวันขอบคุณค่ะ คุณนุนะคะสวัสดีครับคุณกรณ์นะคะค่ะ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากค่ะขอขอบคุณคุณ ศักดิ์ สวัสดีคุณสุดานะคะ คุณพัฒนายานะคะ
สวัสดีนะคะ
ส่งหัวใจบวกให้นะคะ เจ๊สินใครรำอยู่คะย่า
ขอบคุณนะคะ102ท่านนะคะ
ค่ะ มีรถ1,600,000มาลำที่หน้าองค์ปู่นะคะ
นี่นะคะโอ้ยม่วนคักม่วนคัก
รถราคา1,600,000มาลำที่หน้าองค์ปู่นะคะ คุณ
นี่นะคะ
พัทยานะคะม่วนเด้จ้า
ยูทูบเบอร์บ้านกกอกเป็นอะไรเนาะ
ซุปเปอร์บ้านกกอกได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยใช่ใช่
เต้นขึ้นทันที
นี่นะคะม่วนม่วน
ต้องเพชรสมอน
อ้าว ม่วนม่วนม่วนโยกโยกโยก
ราคา 1.6 ล้านนะคะรถคันนี้นะคะ ราคา1.6
โอ้โหนะคะ
ล้านนะคะ
คนนี้
นารถ
อ๋อ เป็น YouTube หรือเปล่าเนาะ
มาแม่อยากว่าสิยังไง ว่าสิยังไงเต้น
ค่ะคุณสุดารัตน์นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะย่าหนิงสวัสดีนะคะคุณอะไรเนาะ ค่ะ คุณหาไทยทิพย์สวัสดีนะคะ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์
ขอบพระคุณมากๆนะคะตอน
กดแชร์ กดติดตามให้กับ
นี้ก็
TC Channel เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหลดราคาล้าน